นี่เนาะทุกคนน้องอูก็ได้ขี่รถไกลจากบ้านน้องอูมาเบิ่งตะเวนลับขอบฟ้าเนาะตอนนี้กะตะเวนกะ
ต้องแข็งแกร่ง คอยเด้ คอยเด้ลูกมันคาเด้
เอาตายเข้าเฮีย
มันคาเด้
สวัสดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องอูอีกแล้วพบกับช่องน้องอูล้องชานเนาะทุกคนเห็นอีหยังอยู่ทางหลังน้องอูบ่ นี่เนาะ แม่ใส่ให้ไปสีข้าวเนาะเพราะว่าแม่ว่า อันไปสีข้าวให้แม่แด้ข้าวหมดแล้ว <laughs> หอบออกมาเกือบตายเนาะเปออกมา สิไปสีข้าวอยู่อันโหงสีไกลออกจากบ้านน้องอูไปประมาณอ่าหนึ่งกิโลเนาะเอ้ยสองกิโลสองกิโลเนาะแต่ว่าน้องอูบ่แน่ใจว่า ไปสีแล้วเป่านี้เขาเจ้าสิเอาราคานำเท่าไหร่เนาะเป่าหนึ่งนี้เนาะลองไปเบิ่งกันว่า ไปสีข้าวอยู่ล้องชานเขาเจ้าสิคิด ไล่ราคาแนวใดให้เฮาแต่ลองไปถามแม่ก่อนว่าอันคนคนที่เคยไปสีข้าวมันก็เจ้าอันไล่ราคาแนวเดิมเนาะแต่ว่าอันนี้ไปสีนี้จะไปสีอยู่โฮงสีของคนมงเนาะอ่าจะไกลจากบ้านน้องอูประมาณสองลักสองลักปลายน้อยนึงเนาะเมื่อกี้ยังสองลักอยู่วันนี้ปลายเลยนี่อันนี้สิเอาไปน้ำรถอันนี้เนาะน้องอูจะไปคนเดียวนี่ อูจะไปผู้เดียว ใส่รถนี้ไป เอาเข้าออกมาจากนี่ ไปเราไปเจอกันอยู่โฮงสีเนาะว่า อ่าสีสีเข้าไปสีเข้านี่เขาเจ้าสิเอาราคานำแนวเด้ออยากไปเบิ่งกันเลยว่าสิได้เท่าเด้อแต่อันนี้กระเป๋าบ่ได้เยอะนี่นะ น้องอูแบกกันยังร้อนอยู่นี่เป๋าบ่ได้เยอะปานเด้ออันนี้เป็นข้าวสารที่อัน อ่าข้าวสารอยู่นาน้องอูปีนี้ละแม่น้องตุ๊กเฮ็ดแล้วเพิ่นแบ่งมาให้เนาะ นี่ อันนี้ก็ประมาณเป็นเวลาประมาณสามโมงปลายแล้วเนาะนี่เนาะสามโมงไปสี่โมงแล้วอากาศก็เริ่มเย็นเข้ามาแล้วแดดซื่อๆทุกคนแต่มันเย็นเนาะอันนี้เราไปเจอกันอยู่โฮงสีข้าวเลยเนาะทุกคนเนาะไปเลย เฮามาฮอดโฮงสีละไอเอาเข้าซิเฮาได้ <laughs> เอาลงบ่ร้อน เอาขึ้นเอาขึ้นเองได้ว่าลงลงบ่ได้ <laughs> นี่ อีแม่ให้เอาเป่ามาเอาหำนำเนาะเอาเป่ามาเอาหำนำ ราคาสีข้าว ราคาสีข้าวก็คือ สีข้าวเอาหำแปดพันกีบต่อเป่าโอ้แสดงว่าเฮาต้องได้จ่ายเงินแปดพันกีบนะเพราะเอาเฮาเอาหำ คันว่าสีข้าวบ่เอาหำมาราคาอยู่ที่สามพันกีบต่อเป่า ราคาหำหนึ่งพันห้าร้อยกีบต่อหนึ่งกิโล ประมาณนี้เนาะ อันนี้เพิ่นขายหมู อันนี้ อันนี้เป็นหำที่เพิ่นขาย อันนี้เป็นโฮงสี เอาละละเอาลงซะบัดนี้เออเอาลงนี่ว่ะโอ้คักเงาะโฮงเสียนี่ ทันสมัยดี ตอนสมัยอันพ่อเอาให้โฮงสีดู ได้ขึ้นไปงอยแล้วก็ค่อยเอาลง <laughs> แปดพันกีบต่อเป่าลองเป็นลองน้องอูสิบอกเป็นเงินไทยเดี๋ยวมันจะถึกเท่าใดเออหาร หารให้สามสี่ศูนย์ ประมาณถึกค่าค่าสีเข้าถึกประมาณสาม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 บาทเนาะ ถึกประมาณสามสามบาท นี่เอาอันนี้เอาหาม นี่เป็นโฮงสีเข้าอยู่ใกล้บ้านน้องอูเนาะ ราคาน้องอูมาสีนี้แปดพันกีบคือประมาณสามสามบาทเนาะ มาเอาอันนี้ปั่นลงเอาอันนี้ปั่นลงไป ปั่นลง เสียงดังขนาดเลยเนาะ ว้าว ลองปั้นมันลง แล้วแล้ว ละได้ละ อันนี้เป็นหำเนาะ หำ สีอยู่พูดละตักหำอยู่นี่ให้สิวะ เออ ให้จักโลวันนี้
สิบโล
เออ อ่ะค่าสีข้าวแปดพัน อันนี้หำที่น้องอูสีข้าวได้เนาะ มันตักมันตักอยู่นี่ให้เลย อันนี้มันจะเป็นเปาหำเปาอันนั้นเพิ่น นี่ทุกคนมีตาซิงอยู่เดี๋ยวน้องอูที่สร้างน้ำหนักตัวเองมาได้เท่าไหร่เนาะให้ทุกคนเบิ่งนำกันเป็นพยานเลย อันนี้เป็นข้าวเปียก อันนี้ข้าวเปียกว่ะ
ฮะ
อันนี้ข้าวหรือข้าวเปียก
บอกเขา
ข้าว เอาไปอย่างน้องใส่นี่
เอาสุดท้าย
อ๋อ อ๋อแล้วมันที่มาลงนี่ มานี่ ห้าสิบแปด สี่ข้าวตัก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  ไปละไป มัดดู
กล่องหนึ่งแปดพัน
เอาหามละแปดพันเนาะคันว่าสี่เข้ เอาบ่เอาหำละสามพันถ้าเอาหำละแปดพันแปดพันก็คือ
เพราะว่าเขาเอาหำมันไปขายโลนึงอัน
พันห้า
พันห้าบาท
อืมพันห้า
โอ้
อันโลนึงพันห้าที่นี่แปดพันนั้นคือเงินไทยอยู่ประมาณสาวสามบาทนะทุกคน
ห้ามว่านั่น
อืม
เอาไว้ได้ลูก
เอาไว้สินี่วะ
เออพูดหำเขาก็บ่ได้ซื้อหำเฮอเป็ดข้าวนี่ก็
เป็นผู้หญิงต้องแข็งแกร่ง
แม่ คอยเด้คอยเด้ลูกมันคาเด้
เอาตายเข้าเฮีย
มันคาเด้
ตอนไปจะ
โอ้นางนางสร้างเบิ่งดูลูกสร้างเบิ่งก้อนเป่านี่มันสิได้จักโล
ดูก่อนน้องจักโล
โอ้ยอย่าเน้นมันแม่สิบเก้า
เก้า
หมื่นปลาย
มันไปนะ
เออวางมาให้เลยลูกเบิ่งในฮาน
พกเด้เงิน
มันเป็นเครื่องแบบขายแบบอันเด้อ
อันนี้เกือบสั่งมาเมื่อยเอ้ยลายๆพี่น้องเอ้ยโอ้แม่มาข้ามมาสุกแล้วว่ะ
บ่ฮู้เด้
ต้องสุกแม่แม่แม่จับเดี๋ยวไปเอามาข้ามมากินก่อนลองมึงเด้อทุกคนน้องอู้จะเอามาข้ามมากิน
แน่นางไม่แซ่ในซาวน่ะ
โอ้แม่มันคือยังบ่สุกปีกายนี่ไอ้แน่ก็เอ้ยแป้งมาซ้ำนี้มาข้ามสุกแท้สุกว่าแล้วปีนี้มาข้ามบ่ทันสุก
มันมันมันฝนดีเด้ปีนี้
มันคนดีแล้วนะสุกสิวะ
บ่ฮู้แล้ว
มันเกี่ยวกันเหรอเขาว่ามึงนี่ต้องสุกกันนี่
ดอกนี้มันยังเป็นมะขามมันมันดอกตลอดหั่นน่ะ
เนี่ยเหรอ
อืม
ลองขึ้นต้องบอก
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีตัวบงตัวเดียวย่าน
เดี๋ยวอู้สิบอกตาย
ย่านย่านบง
ดิบ
ยังดีไป
ยังดิบอยู่นะยังดิบอยู่ทุกคนเนอะมีอันมีพ่อลุง เอฟ ซี ผู้หนึ่งเนาะน้องอูน้องอูเห็นเพื่อนคอมเมนต์ว่าน้องอูถ่ายตอนตะเวนตกดินกับตะเวนขึ้นให้เบิ่งแด้ว่าซั่นเดี๋ยวน้องอูสินั่งท่ามันตะเวนใกล้จะตกดินน้องอูสิถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนนี้ยังมันยังมันยังบ่ตกดินนี่นะคุณมันอยู่เทิงคุณถ้ามันตกดินมันต้องไหลไปทางพุ่นถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งนำกันว่าตะเวนตกดินบ้านน้องอูสิเป็นไงเด้อแล้วน้องอูก็สิเป็นแลนเด้เนาะ
อืม
<laughs> ลดไปสั่งเมื่อวานนี้สั่งน้ำหนัก น้ำหนักอยู่ที่ <laughs> น้ำหนักน้องอูอยู่ที่สี่สิบเก้ากิโล
มับมับเลย <laughs>
สี่สิบเก้าจุดหกอีกเลย <laughs> เดี๋ยวสิไปเล่นออกกำลังกายแหละ ให้ตัวเองจ่อยลงเนาะ ไปพาเบิ่งตอนตะเวนตกดิน นี่ทุกคน น้องอูได้ไปตำอันหัวสีไข่ใส่เกลือเป็นนัวใส่กระเทียมละมากินกับหมักถั่วแฮเนาะนั่งกินตอนบรรยากาศแรงๆเนาะมื้อนี้อูก็บ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้อยู่เฮือนแล้วก็เฝ้าฮ้านให้แม่แล้วก็ ไปสีข้าวไปสีข้าววังกีเนาะ ก็มาเหือ ยังหาเบิ่งตะเวนตกดิน เพราะว่าอืม เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ สิไปมื้อมื้อได้มื้ออื่นเนี่ย มื้ออื่นนี่มีนัดเนาะ มีนัดกับแม่ตู้ แม่ตู้คำบาเนาะ มีนัดกับเพิ่น สิไปขั่วหอย ให้มื้อมือเอาข้าวไปกินกันอีกแล้ว หาเบิ่งคลิปเลยนะว่าน้องอุ้ยสิไปขั่วหอยแบบใด มักถั่วแฮ อืม อืมตัวมักถั่วแฮ ผมว่าศัพท์ภาษาไทยเอิ้นอย่างไรเนาะ แซ่บ อืมคือที่จามเนี่ย ฮะ กินมาทั่วแฮ เมียเอิญ แม่บ่เห็นเอา อันนี้เอิญซะอีแม่ เผ็ดเผ็ด เผ็ด นี่เนาะทุกคนน้องอูก็ได้ขี่รถไกลจากบ้านน้องอูมาเบิ่งตะเวนลับขอบฟ้าเนาะตอนนี้กะตะเวนกะกำลังซีตกดินไปแล้วเนาะซึ่งดอนที่น้องอูย่างมานี่ก็คือมองนี่ก็คือเป็นอ่าเขาเจ้าเอิ้นว่าห้วยอีอ่ำเนาะซึ่งน้ำก็แห้งแล้วเนาะอันนี้เป็นห้วยอีอ่ำมันจะไหลมาจากเทิงภูนี่เนาะจากเทิงภูจากเทิงภูมองนี่ไหลไหลมาแต่ว่าอันนี้ฮันมันแห้งหมดละนี่ก็คือภาพตะเวนตกดินเนาะ <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย อากาศนี่เย็นขนาดนี้ทุกคนตอนนี้เริ่มหนาวเข้ามาหนาวเข้ามานี่ตะเวนกำลังตกดินเนาะมองนั่นก็ไปฮันก็จะเป็นบ้านบ้านคนมงเนาะไปฮันอีกจากน้อยก็จะมีบ้านคนมงบ้านคนมงกะจะเอิ้นว่าบ้านภูป่ามันเนาะบ้านภูป่ามันนี่ตะเวนก็ค่อยลิบไปลิบไปลิบไปละอันนี้ก็จะเป็นภูเนาะเป็นหน่วยภูเป็นภูอ่าเป็นภูผาน้ำน้อยเนาะแล้วก็มานี่ก็สิเป็นนะตะเวนกำลังตกดินเนาะซึ่งน้องอุกอะมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งยามตะเวนตกดินแรงๆเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณอ่าเป็นเวลาประมาณสิบห้าโมงเนาะห้าโมงแปดนาทีห้าโมงแปดนาทีซึ่งตะเวนตัวนี้มันกะกำลังจะตกดินไปแล้วคือกับชีวิตคนเฮาเลยมีขึ้นแล้วก็มีลงเนาะ <laughs> ตะเวนตกดินนี่ก็มีขึ้นแล้วก็มีลงเนาะก็ที่มีรถกายทางไปกายทางมารถคนเที่ยวเนาะประมาณอืมคลิปนี้กะน้องอูกะบ่ได้พาทุกคนไปเฮ็ดอีหยังเนาะแค่แบบพาทุกคนมาเบิ่งตะเวนตกดินยามแลงๆจังซี่เนาะก็คือตะเวนตกดินตัวนี้กะมันกะคล้ายๆกับชีวิตของคนเฮาเนาะมีขึ้นมีลงยามตะเวนขึ้นเฮาก็สู้ยามตะเวนลงเฮากะอ่าพักผ่อนเนาะเมื่อใดที่แสงตะเวนมีแสงตะเวนขึ้นชีวิตเฮาก็ต้องมีความหมายบอกว่าให้สู้เนาะ <laughs> พ่อน้องอูบอกแนวนี้เนาะ <laughs> พ่อสอนมานี่เดี๋ยวนี้ตะเวนกะลิบไปแล้วเนาะลิบไปแล้วแค่เห็นแบบแสงจ้าแสงจ้าขึ้นมาแค่นั้นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวปินให้เบิ่งเด้อปินให้เบิ่งแค่มีแสงจ้าออกมาหน่อยนึงแค่ตอนนี้กะกำลังลิบขอบฟ้าไปแล้วเห็นบ่กำลังลิบขอบฟ้าไปแล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ง่ายๆสบายๆเนาะเป็นคลิปที่ง่ายๆสบายทุกสบายคนมาเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านแล้วก็พาทุกคนไปเบิ่งการที่น้องอูอยู่บ้านน้องอูกันแบบนั้นแหละใช้ชีวิตแบบที่ไทยทุกคนเบิ่งอะไรไปสี่เข้าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ปกติเนาะถ้าว่าน้องอูมีแผนการเดินทางไปใส่ก็ฝากทุกคนติดตามได้เนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็อยู่บ้านไปก่อนเนาะอยู่บ้านไปก่อนแต่ก็อ่ารู้สึกว่าอยากไปหลายบ่อนอยู่เนาะแต่ถ้าว่าบ่มีคู่ไปหรือว่าบ่มีคู่เดินทางก็อาจจะได้เดินทางคนเดียวเนาะอาจจะได้ไปคนเดียวแต่ก็เบิ่งก่อนว่าจะได้ไปแท้บ่คันว่าซั่นก็อ่าถ้ามีคู่ไปก็จะได้ไปเป็นคู่เนาะถ้าบ่มีคู่ไปก็อาจจะได้ไปคนเดียวแต่ว่าอ่าน้องอูมี อ่า การเดินทางอันนึงเนาะมันบ่คล้ายๆบ่แม่นการเดินทางมันเป็น อ่าทุกคนจื้อได้บ่บ้านที่น้องอูเคยพาอ้ายอาแน่ไปเล่นกับรจนาตอนนั้นนะเมื่อสี่ปีก่อนนะไปเล่นแล้วไปกินปลาไปกินปลาอยู่เฮือนของหมู่น้องอูที่อยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมันจะห่างจากตัวเมืองล้องซานนี้ประมาณสามสิบกว่ากิโลเนาะสามสิบกว่ากิโลแล้วทีนี้ล่ะ สามสิบกว่ากิโลแล้วน้องอูว่าน้องอูจะไปอ่านอนค้างคืนอยู่ที่กลุ่มหมู่บ้านแห่งนั้นประมาณสามมื้อเนาะเพื่อไปถ่ายอันบรรยากาศแล้วก็ไปถ่ายวิถีชีวิตของคนอยู่แถวนั้นให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะซึ่งแถวนั้นอ่าซึ่งบ้านที่น้องอูกับไอ้แน่กับน้องรถไปสี่ปีก่อนตอนนั้นก็คือเขาจะเอิ้นว่าอ่าหมู่บ้านกลุ่มหมู่บ้านห้าหนึ่งหกเนาะแล้วก็มีละใบหลายบ้านคือบ้านนามอนบ้าน อ่าบ้านอีหยังบ้านโพนสะอาดบ้านโพนสวาดบ้านสันปะตองเนาะแล้วก็มีบ้านอีหยังอีกหลายหมู่บ้านเนาะแต่ว่ามันขึ้นกับเมืองล้องซานแขวงไซสมบูรณ์เนาะแต่มันห่างจากตัวเมืองล้องซานประมาณสามสิบกว่ากิโลฉะนั้นน้องอูอาจน้องอูว่าน้องอูอยากไปนอนจักสามมื้อเนาะเพื่อไปถ่ายบรรยากาศแล้วก็ส่วนหลายคนอยู่แถวนั้นจะอาศัยการดำรงชีวิตด้วยการหาปลาการหาปลาแล้วก็การประมงนะการประมงนะน้องอูก็เลยว่าอยากไปถ่ายว่าสิไปค้างคืนอยู่หันจักสามคืนเนาะไปคนเดียวค้างคืนอยู่หันจักสามคืนแล้วก็ไปแล้วก็จะไปนอนบ้านหมู่เนาะมีมีหมู่อยู่หันว่าสิไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเดี๋ยวคลิปนี้กะสิลาทุกคนไปก่อนเนาะแค่มาเว้าคร่าวๆให้ทุกคนฟังเนาะแล้วก็บางเทื่อกะอ่าอาจจะมีแผนการเดินทางไปใส่หรือว่าเฮ็ดหยังก็ฝากทุกคนติดตามไว้เนาะแต่ว่ามื้ออื่นนี่น้องอูมีไปอ่าขัวหอยกับแม่ตู้อยู่คนในบ้านแหละมืดมือเนาะคลิปที่เป็นอะไรก็ฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยแต่คลิปนี้ทุกคนโอ้สิลาไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยบ๊ายบาย